แฟนๆร่วมอนุโมทนาไผ่พาทิศอุปสมบทเรียบง่าย ทดแทนคุณพ่อแม่ เข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับนักแสดงหนุ่มไผ่พาทิศพิสิทธิ์กุล หลังเข้าพิธีอุปสมบทแบบเรียบง่ายตามความตั้งใจของเจ้าตัว ที่จะบวชแทนคุณพ่อแม่ โดยล่าสุดน้ำตาลพิจักขณาวงศารัตนสินแฟนสาวของพระเอกหนุ่มได้ออกมาโพสต์ภาพแห่ความปลื้มปิติ ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมแคปชั่นสั้นๆว่า สุทธิมโน ผู้มีจิตใจที่บริสุทธิ์ แอทไผ่พาทิศ ซึ่งบรรยากาศภายในงานมีเพียงครอบครัวและคนสนิทมาร่วมอนุโมทนาบุญเท่านั้น ท่ามกลางเหล่าคนบันเทิงและแฟนคลับต่างเข้ามาอนุโมทนาบุญกันอย่างล้นหลาม